อ่ะ ทุกคนครับ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนได้ไหมครับ ได้นะ
เย่
แท็กได้
เฮ้ยแท็กแท็กแท็กมาด้วยนะพี่แม็ก
ครับ
เกิดอ๋อ
ครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีทุกคนนะครับ
คิดถึงกันไหม คิดถึงทุกคนนะ ไม่ได้เจอคนกันมานานมากเลย
คิดถึงจริง
สวัสดีทุกคน
ๆคิดถึงเท่าโลก
คิดถึงทุกคนเท่าโลก เฮ้ยใครดูเอ่อ Two Worlds อี พี แปดแล้วบ้าง
ใช่ ไหนไหน ขอตรวจการบ้านหน่อยครับใครดูแล้ว ดูแล้วใช่ไหม ฝั่งไหนดูยังฝั่งไหนดูยัง
เป็นไงบ้างครับ อะไรนะ
รูปปั้น
ตอนจบเป็นไงตอนจบ
นะ
อ๋อ ไหนมีใครยังไม่ดูไหมเดี๋ยวจะหาว่า
ตั้งใจ
spoil นิดนึงอ๋อยังไม่ดูเหรอว้าว
ว้าตามมานะตามมานะ
ครับใช่ ไหนใครไปเจอกับพวกเราวันที่สิบหกบ้างครับ
อุ้ย
มาก
เฮ้ย
อะไรนะ ตามไปไม่ได้วันที่สิบหกมีวันเดียว
ใช
ครับ
่
ข้ามโลกไปหาอ๋อข้ามที่ไหน ช็อตเลยเชิญครับครับ
ครับ แค่ผมทำไมเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ ได้ครับหมอมี ปอบ ปอบที่กินไก่ครับ อ๋ออ๋อปอบอุ๊ย ปอบน้องคามด้วยน้องคามก็ ใช่เหรอ แค่เขาก็มีความสุขแล้วนี่
ไหนใครใครดูฉาก Yes I Do แล้วแบบน้ำตาไหลบ้างครับ
ทุกคนอะรอมาตั้งแต่สองทุ่มเหนื่อยกว่าเยอะ
ครับ
อันนี้เราพูดมา
ทำงานตั้งใจทำงานนะ ห้ามสอบทำงานก่อนทำงานก่อนครับ
เดี๋ยว
พี่ไทยร่มหนึ่งนะครับโอ้ เดี๋ยวได้เจอแน่นอน โอ้ย วันนี้ อยากให้แม็กดูเหรอครับ ครับ
แม็กพี่แม็กถ่ายรูปกัน
เวลามันน้อยเดี๋ยวขอ
นี่ถ่ายรูปกันดีกว่า
คิดถึงทุกคนมาก
มีอะไรถามไหม ชอบฉากไหนใน อี พี แปดมากที่สุดคะ เดินไปละ ไปไหนแล้วนะ
เออ
เมื่อกี้พี่พี่ฮาร์ดิสบอกให้ทำท่าหัวใจ
เกิดอะไร อ๋อ
แล้วแล้วนั้นไม่รู้ตัว
ทำท่าไหนนะ
หัวหัวใจ
อ๋อโอเคเริ่มทำแล้วเปลี่ยนท่า จิ้มแก้มพอ เดี๋ยวไหลไหลพี่เบี้ยวนะ
แล้วคือผม
อะไรนะ
ผมว่าเบี้ยวตรงไหนก่อน ว่าเบี้ยวกี่โมง
ก็คือสุดท้ายแล้ว
ครับ
ผมเองเหรอผมผมผิดเองเหรอ อะไรนะ ผมไหลเบี้ยวเอง โอ้แสดงว่าน้องนัทเก็บทุกรายละเอียดจริง
แต่จริงผมผมวาดไม่ค่อยเหมือนตัวจริงเท่าไหร่นะทุกคนรู้สึกว่ามันมีความไม่เหมือนตัวจริงอยู่
ยังไงครับ
ตัวจริงหล่อกว่าด้วยแล้วก็ตรงกล้ามอ่ะแน่นกว่า ไม่คือในรูป คือในรูปอ่ะน้องคามคือวาดวาดเหมือนพี่แม็กมีพุงอ่ะทำไปได้ยังไง ตัวจริงเขามีกว่า
อื ม มันก็มีกันบ้างแหละบางครั้งอ่ะไม่เป็นไร
ไม่ ไม่อยากให้เห็นความเทียบความแตกต่างครับต่างกันมากตัวจริงคืออืมอืมประมาณนั้นแหละ
อื
อืม
มครับ ครับ
เจเจ我爱你
เจียเจียแปลว่าอะไรนะครับ
อ่า 爱你们นะ
พูดได้ไหม เจียเจีย ไอ้หนี มามีเหรอ มีมามีเหรอ มามี โอ้ยมีมามีด้วยรักมามีนะ ไม่ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ สายหัวเนี่ยข้าง
ตีเสื้อตัวเอง
ๆข้างนี้ได้ไม่ได้
ขยับตัวไม่สะดวกเลยครับแม่
อะไรนะ
อ๋อบอกว่าตีเสื้อตัวเองได้ไหมแบบคือพักหมวกมือก็เนี่ยมันขยับตัวไม่สะดวกเลยครับ แป๊บนึง ต้องปิดใครก่อนเดี๋ยวตอนนี้อันนี้ไม่ห้ามเลยนะตัวเนี้ยไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวอากาศร้อนขึ้นมาเลยนะแย่เลยนะ
เอางี้เอางี้เอางี้น้องนัท
ครับ
มือขวาถือไม้นะ
ครับ
มือซ้ายห้ามยกแล้วเดี๋ยวจะจับไว้อย่างนี้
อ๋อ แล้วจับตัวนั้นไปไหนเหรอหรือเราต้องจับ
ไม่เดี๋ยวยกมือไง
อ๋อ แต่เรามีมือขวา ไม่ไม่เราไม่
เออ
ดื้อกับเธอเท่านั้น
เผื่อเรา
ไปได้ได้
ฮะอะไรนะครับ ครับโอ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูเวลา โอ้ยังมีเวลาอยู่ มีใครอยากคุยเล่นอะไรกับพวกแม็กน้องนัทไหมครับ ครับ ไหนหนึ่งสองสามอ่าว่าไง ไม่เออไม่มีรักยิ้มครับ มีแต่รักนะ ไม่ให้เล่นเหรอ
ไม่มีรักยิ้มมีแต่รักนะ
อ่าไม่มีมีไม่มีครับ อะไรนะ มีครับ
มองตาผม
อ่าว่าไงครับ
นะครับ คุณอย่าท้าทายระบบสไลด์ ระบบนี้แบบ
ผมไง น่ารักด้วย น่ารักอ่า natasitt เขาบอกว่า natasitt หล่อมาก พี่ก็เลยบอกว่า natasitt น่ารักด้วย
ใช่พี่แม็กพูดถูก <laughs> หล่อเหลาเอาการเลยแหละ ผมว่ารูปแบบคำถามมันมันมีอะไรแปลกๆนะครับแปลกๆอ๋อได้สิอุ้ย
อ่า
อยู่แล้วคนหล่อใครไม่อยากชื่นชมเนาะ
สวัสดีครับ
ครับอุ้ยใส่เสื้อมาด้วยน่ารักจัง
ว่าไงบ้าง
spoil วันที่สิบหกหน่อย
อะไรนะครับ
spoil วันที่สิบหกหน่อย
spoil วัน spoil วันที่สิบหกหน่อยเหรอ spoil ยังไงอ่ะทุกคนอยากให้ spoil เหรอ spoil ว่าจะมีอะไรในนั้นใช่ไหม มีพี่แม็กน้องนัทไง อะไรนะเทชู่เหรอเออจริงๆไม่ต้องก็ได้ ไม่ไม่เศร้า
ไม่ต้องใช้ทิชชู่เดี๋ยวใช้ผ้าพี่ไทยผืนนั้นเลย
ใช้ใช้ใช้ทิชชู่ไม่เศร้า ใช้แบบใช้แบบ
ว่าอันนั้นเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลนะครับขอโทษนะครับมีเจ้าของแล้วครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยขอไม่ตอบคำถามสื่อนะครับขอไม่ตอบคำถามสื่อ
อ๋อ ใครเป็นเจ้าของอ่ะ ใครเป็นเจ้าของ
ไม่รู้ไม่บอกรู้แค่ว่ามีเจ้าของอยู่ทุกวันนะฮะครับผม
ดีมากลูก
ครับ
ครับดีมากลูก
หนูหนูทำดีแล้วครับแม่
เนี่ยแม่ spoil ลูกที่สุดจริงอะไรน้องนะ
เออไม่ให้รักหมามีได้ไงเนี่ย
เอออะไรกันนะครับเนี่ยครับเอออยากคุยต่อไหมหรืออยากถ่ายรูปก่อนอยากคุยไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย
เราจะให้ทุกคนได้ทำทุกอย่างนะครับอยากคุยกันดาวมีอะไรจะคุยกับพี่แม็กซ์หรออืมก็ใช่ไงเราก็เลยถาม
ครับ
จีบใครจีบใคร คนนั้นน่ะใคร นี่เธอก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็จีบเองสิ ไม่ได้ไม่ได้ ขยับนิ้วไม่ต้องเรียกเขาก็เห็นแล้ว โอ้โห
เสื้อดื้อนะไม่ใช่นาตาที่ดื้ออะ เถอะ
ไม่ได้เลยไหมไม่ออก
ให้ยืม
อ่าเหรอเผลอไม่ได้เลยนะ เนี่ยเนี่ยท่าเนี่ย
คือผมก็ไม่คิดว่าเสื้อผมมันจะขนาดนี้นะผมนึกว่าเสื้อคลุมห้องนี้จะเอาอยู่นะครับผม
แต่ชุดสวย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 
ตัว ไม่แบบสวยงามมาก
อะไรนะครับ ก็เลยต้องอยู่กับ คนที่เหมาะสมไง
แล้วไป
ครับครับ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันไวๆนิดนึงดีกว่า
อ่าครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆหันจากซ้ายไปหา ขวานะ
แล้วบอกว่าเนี่ยแปลกตามศิลปิน มาแน่ทวิตนี้
พอ
วันนี้เป็นวันหัวจุ่ม
ได้แล้วคิดท่าไม่ออกเลยครับ
วันหัวจุ่มตรงนั้น
อ๋อหัว
หนึ่งสองสาม หัวจุ่มตลอดกาล ทำไม
นอนได้อยู่เหรอ
นี่นี่ขอดูกันนะอ่า จะหมดเวลาแล้วอ่ะ แป๊บนึงนะ ไฟดับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอไฟรอ แหละ
แล้วก็
ครับ ยังยังไม่ไปยังไม่ไป อะไรนะครับ บ๊ายบายกลับแล้วเหรอ
อ๋อนี่ มามาทีหลังกลับก่อนด้วยเหรอเราเล่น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 
มาที่หลังกลับก่อนได้เหรอ
เฮ้ยได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้มันผิดระบบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ใช่
แต่แต่เขามาก่อนอัดนัดไปแซว
ใช่ใช่ครับ แต่เราแซวนายไง ที่ไทยโลกแห่งเหรอเดี๋ยวรอดูเลย ครับ
เหมือนไม่ได้แบบ ไม่ได้เจอกันนาน ซึมซับอยู่รอซึมซับ
อะไรนะ
เปิดเปิดไฟ
อุ้ย แล้วหนู หนูหนู
อะไร อ๋อเหมือน Star Wars ที่แบบดูดเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ อ้าวงงเลย อะไรนะครับอยู่อยู่อ๋อจะอยู่แม็กเหรอย่า
บอกแล้วว่าอยากคลายระบบ
ไฟดับเลยเหรอ
จี เอ็ม เอ็ม ทัน
ไฟดับเหรอ ทุกคน
อ๋อ สารวัตร
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มานะครับขอบคุณก่อนขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากนะ
น้องนัท น้องนัท
อะไรนะ
น้องนัท baby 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 ลูก baby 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 เราซื้อมาตอน flash sale หรือเปล่า แค่นี้เหนื่อย
ใส่ใส่ ใส่
น้องนัท
ใครกังวลตรงไหนบ้าง กังวลรอยตรงไหน
natasitt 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 จบหนึ่งที จบ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็ครับแล้วก็วันนี้เรามี Two Worlds อี พี แปด นะครับทุกคนก็กำลัง on air อยู่เลยตอนนี้แท็กยังเล่นกันได้อยู่นะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาช่วยกันดันแท็กเล่นเทรนกันต่อนะครับผมกับ Two Worlds อี พี แปด นะ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันเรื่อยๆนะครับก็ มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้เห็นใบหน้าอันน่ารักแล้วก็งดงามใจดีของทุกคนนะครับผม ผมดูแล้ว ด้อมนี้มีแต่คนใจดีแล้วก็หน้าตาดีนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขทำอะไรก็ <laughs> อ่าก็เป็นกำลังใจให้ทางนี้ทุกคนดีทุกเรื่องเลยนะครับขอบคุณที่ดูแล หัวใจพวกเรามาตลอดนะครับผมก็ Love you.
Mm, um, not enough time. <laughs> I just want to tell like I love you guys uh, and thank you for always being with us.
Thank you uh, international fans นะครับ
Yeah, we love you guys so much. Thank you for coming to see us and
ไอ้นี่ก็อย่าลืมนะครับผม hashtag ทู โอ ซี ที ยัง active อยู่นะ เดี๋ยวเราจะกลับไปได้เล่นกันนะครับผม อะไรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ เจอกันนะ น่ารักมากคิดถึงด้วย เจอพวกนี้นะ
Baby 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 มาตาจิลูก
ขอบคุณที่มานะ